เรื่องเวรกรรมบาปกรรมมีจริงเรื่องต่อมาก็คือเปรตที่ใช้มือทั้งสองกอบกินคูถ ในหลุมคูถ เรื่องนี้ในขณะที่พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณวัดเวฬุวัน เขตกรุงราชคฤห์แคว้นมคธ ณที่นั้นพระมหาโมคคัลลานะและพระลักขณะ ก็จะอยู่ที่ภูเขาคิชฌกูฏและทุกๆเช้าพระมหาโมคคัลลานะก็จะชวนพระลักขณะไปบิณฑบาตในกรุงราชคฤห์ ในขณะที่เดินลงจากเขาคิชฌกูฏนั้นพระลักขณะเห็นพระมหาโมคคัลลานะแย้มจึงถามว่า อะไรหนอเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ท่านทำการแย้มให้เป็นที่ปรากฏ พระมหาโมคคัลลานะจึงบอกกับพระลักขณะว่าเรื่องนี้ท่านสมควรถามเราในตอนต่อหน้าพระพักตร์ของพระผู้มีพระภาคเจิด พระของพระผู้มีพระภาคเจ้าเถิด หลังจากไปบิณฑบาตในกรุงราชคฤห์เสร็จเรียบร้อยแล้วกลับมายังวัดเวฬุวัน เมื่อฉันภัตตาหารเสร็จแล้วพระลักขณะ ก็ได้ถามพระมหาโมคคัลลานะต่อหน้าพระพักตร์พร้อมภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ ว่าหลวงพี่โมคคัลลานะเมื่อท่านลงเขาคิชฌกูฏแล้ว ท่านทำการแย้มให้ปรากฏอะไรหนอเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ท่านแย้ม พระมหาโมคคัลลานะก็เล่าให้ฟังว่าในขณะที่ลงจากภูเขาคิชฌกูฏเราได้เห็นสัตว์ ตนหนึ่งเพศชายนะกำลังใช้มือกอบ คูถกิน เมื่อขึ้นมาแล้วก็ โดนอีกาบ้างแร้งบ้างเหยี่ยวบ้างไล่จิกเป็นพลวัน สัตว์ผู้นั้นก็โดดลงหลุมคูถเมื่อเวลาหิวก็ใช้มือ นั้น กอบคูถกิน เป็นที่ปรากฏเรามีความรู้สึกว่าโอ้น่าอัศจรรย์จริงสัตว์เช่นนี้ก็มีด้วย มียักษ์เช่นนี้ก็มีด้วย พระผู้มีพระภาคได้ฟังดังนั้นแล้วก็เรียกภิกษุทั้งหลายมาตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายสาวกของเรามีญาณสาวกของเรามีตาทิพย์ แม้สัตว์ตนนี้สัตว์ที่ใช้มือทั้งสองกบคูถกินนี้เราก็เคยเห็นมาแล้วแต่เรื่องนี้เราไม่พยากรณ์ เพราะเรื่องการพยากรณ์เช่นนี้นะจะไม่เป็นไปเพื่อประโยชน์เพื่อเกื้อกูลเพื่อความสุขยัง ซ้ำยังจะก่อทุกข์ให้แก่คนที่ไม่เชื่ออีกมากมายดังนั้นเราจึงไม่พูดเราจึงไม่พยากรณ์ ภิกษุทั้งหลายก็ทูลถามภิกษุพระผู้มีพระภาคว่าสัตว์ตนนี้เคยกระทำกรรมอะไรไว้หนอ พระผู้มีพระภาคก็ตรัสเล่าให้ภิกษุทั้งหลายฟังว่า สัตว์ผู้นี้สมัยก่อนเคยเป็นพราหมณ์อยู่ในสมัยของพระพุทธเจ้านามว่ากัสสปะ ในขณะนั้นพราหมณ์เป็นมิจฉาทิฏฐิ ได้ ไม่ชอบและไม่เลื่อมใสพระภิกษุสงฆ์และ ก็เลย ทำดี และก็ ไปนิมนต์ ภิกษุสงฆ์มาฉันภัตตาหารที่บ้าน แต่ในขณะที่นิมนต์มานั้นตนเองก็ได้ขุดหลุมคูถไว้ข้างล่างและให้ภิกษุ นั่งข้างบน และเมื่อถึงเวลาภัตตาหารแล้วก็บอกให้ภิกษุสงฆ์นั้นเดิน เพื่อไปรับอาหารตรงแผ่นกระดาน และเมื่อภิกษุสงฆ์นั่ง ลงจากแผ่นกระดานและยืนเพื่อจะรับอาหารนั้น พราหมณ์ผู้นั้นก็ให้สัญญาณ แล้วก็ปล่อยหมุดให้ภิกษุสงฆ์ทั้งหมดนั้นตกไปในหลุมคูถแล้วพร้อม กับพูดว่าท่านทั้งหลายจง ฉันอาหารตามความต้องการเถิด เพราะพราหมณ์ผู้นี้ ขุดบ่อใส่คูถเต็มเลยและก็ให้ภิกษุสงฆ์ตกไปในที่นั้นและก็ยังพูดว่าขอให้ภิกษุ สงฆ์จงรับภัตตาหารตามความต้องการเถิดด้วยบาปกรรมที่ได้กระทำไว้ในสมัยเมื่อครั้ง พระพุทธเจ้านามว่ากัสสปะสัตว์ผู้นี้ ได้ไปตกนรกหมกไหมเป็นเวลาหลายร้อยปีหลายพันปีหลายแสนปีทีเดียว และหลังจากพ้นจากขุมนรกแล้วก็ได้มาเกิดเป็นเปรตที่อยู่ในหลุมคูถเพศชายเนี่ยเมื่อเวลาหิวก็ ใช้มือทั้งสองเนี่ยกอบกินคูถแล้วก็ ดำผุดดำว่ายอยู่ในนี้แล้วก็ เมื่อขึ้นจาก หลุมคูถก็ โดนอีกาบ้างเหยี่ยวบ้างแร้งบ้างไล่จิกร้องคร่ำครวญเป็นพัลวันแล้วก็หนีลงหลุมคูถตามเดิม ดังนั้นบาปกรรมและเวรกรรมที่แต่ละคนได้กระทำไว้นั้น หากเป็นกรรมดีก็จะได้รับผลดีแต่ถ้าเกิดหากเป็นกรรมที่ไม่ดีก็ได้รับผลกรรมที่ไม่ดีเป็นเครื่องตอบแทนเพราะว่าสัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของตนทำดีได้ดีทำไม่ดีก็ไม่ดีสัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์พวกพ้องสัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ท่านทั้งหลายเมื่อได้มีโอกาสที่จะกระทำกรรมแล้วควรจะทำกรรมที่เป็นสิ่งที่ดีที่งามกรรมที่เป็นบุญเป็นกุศล เมื่อทำกรรมที่เป็นบุญเป็นกุศลก็จะมีชีวิตที่มีความสุขแต่หากทำกรรมที่อิจฉาริษยาหรือว่าอาฆาตมาหลายแต่คนหรือไม่ปรารถนาดีกับคนที่ไม่ใช่พวกของตนแล้วไปทำร้ายไปทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนก่อกรรมทำเข็ญเช่นนี้ก็จะต้องได้รับกรรมความทุกข์ความทรมานทั้ง ในปัจจุบันก็คือมีความเดือดร้อนใจหลังจากตายไปแล้วก็มีวิบากเป็นทุกข์ในอนาคตต่อไปดังนั้นเมื่อท่านทั้งหลายได้เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วจงทำแต่กรรมที่เป็นบุญเป็นกุศล เพราะการทำบุญที่เป็นบุญเป็นกุศลนี้จะทำให้ชีวีมีความสุขเพราะบุญเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลายในโลกนี้และในโลกหน้าดังนี้แหละ